ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถตระกูล Crossover นะคะอย่าง Toyota Corolla Cross Hybrid นะคะมาให้เลือกชมกันถึง สอง คัน สอง รุ่นนะคะมาพร้อมกับตัวรุ่นท็อปนะคะกับตัวรองท็อปเลยนะราคาเริ่มต้นเนี่ย เจ็ดแสน เท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าขานะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน ตลอดสัญญานะคะเรามีให้เลือกสีเทาดำแล้วก็สีขาวนะคะนี่เลยหลังคาสลูปก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวท็อปนะคะสำหรับท่านใดนะคะตามหารถตระกูล เอส ยู วี นะคะน่าใช้งานนะสองคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะเอมมี่พาชมรอบคันค่ะไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเอมมี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้นะพบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็นำรถสวยๆมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันสำหรับท่านใดนะคะกำลังตามหารถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะอย่างกลุ่มตระกูลอาตระกูล Toyota Corolla Cross นะคะวันนี้มีให้เลือกสองคันกันเลยค่ะพี่นะเรามีทั้งตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปค่ะ นะคะสำหรับท่านใดสนใจคันไหนนะคะก็จำป้ายทะเบียนไว้นะคะแคปเข้ามาได้เลยนะคุณพี่จ๋าแคปเข้ามาแล้วก็ทักไลน์มาได้ด้านล่างใต้คลิปนะคะมีไลน์กับเบอร์โทรให้นะคะคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยคุณพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะคะสำหรับรถทั้งสองคันนี้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรายได้เกิน สามหมื่น บาทนะซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยค่ะคุณพี่ท่านใดสนใจคันไหนก็จองล็อกรถมาได้เลยนะคะมาตัวคันแรกคันนี้นะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะอย่างตัว Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium สีเทาดำ ตัวรถคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวค่ะนะคะเลขไมล์ใช้งานเพียง หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะไมล์แท้แน่นอน book service เข้าศูนย์ทุกระยะค่ะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ครบถ้วนแน่นอนราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะท่านใดสนใจก็ รีบติดต่อมามาได้เลยนะคันนี้สีเทาดำมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ตัวไฟหน้านะคะชุดไฟหน้าเป็นตัวของลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะตัวไฮบริดนะก็จะมีสีสันเป็นสีฟ้าเนาะนี่เลยนะคะพร้อมไฟ daytime running light ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะ นี่เลยโคมไฟสภาพสวยเลยค่ะนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยแตกนะคะ ไฟแท้ค่ะแท้เดิมศูนย์เลย นะตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะลายรังผึ้งนะคุณพี่นะนี่เลยค่ะสวยๆเลยค่ะพี่พร้อมกับตัวตัดหมอกติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะสี่ขอไข่ชกเชอห้าศูนย์เจ็ดหกกรุงเทพมหานครค่ะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ตัวรถบอกก่อนนะคะว่าเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ครบถ้วน นะคะสำหรับตัวล้อแม็กนะคันนี้เป็นแม็กอลลอย two-tone นะคะแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะคะมาพร้อมกับตัวยางมิชลินค่ะนะคะยางมิชลินปลายปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ อาทิตย์ที่ ห้าสิบสาม นะคะคืออาทิตย์ที่สุดท้ายของปีแล้วนะคะ ได้ยางใหม่ค่ะนะคะยางใหม่นะมิชลินนะคะนี่เลย สวยๆเลยค่ะพี่ดอกยางเหลือๆเลยนะคะใช้งานได้ยาวๆนะคะ ตัวรถบอกก่อนนะว่าคุณภาพแน่นอนรถสวยนะคะรถสวยจริงๆนะตัวกระจกทุกบานมีตาโตโยต้าทุกบานนะคะ กระจกทุกบานมีตาโตโยต้าทุกบานนะกระจกเดิมแท้โรงงานแน่นอนไม่มีการ ชนหนักนะคะกระจกไม่เคยปรับเปลี่ยนมานะตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่ะนะคะพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสองฝั่ง กระจกมองข้างที่พับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะคะสำหรับด้านใน นี่เลยค่ะนะคะด้านในสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นสี two-tone นะคะดำสลับกับสีน้ำตาลเข้มนะคะน้ำตาลเข้มนะสวยๆเลยคุณพี่จ๋าให้อารมณ์ luxury มากๆนะประตูฝั่งคนขับเป็น two-tone นะคะกระจกปรับระบบ ไฟฟ้าสี่บานนะคะกระจกมองข้างนี่เลยพับปรับเก็บไฟฟ้านะ นี่ปรับไฟสูงต่ำค่ะนะคะตรงนี้คือปรับไฟสูงต่ำนะไฟหน้า เปิดประตูด้านหลังนะคะ นี่เลยนะตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังเดิมโรงงานนะคะเป็นตัว multifunction จัดเต็ม นะคะพร้อมโหมดต่างๆคือจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว รถนะคะ ขออนุญาตขึ้นด้านในสตาร์ทให้ดูกัน สตาร์ทแล้วค่ะเป็นระบบไฮบริดนะคะคุณพี่นะนี่คือสตาร์ทแล้วนะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะเป็นสีฟ้าไฮบริดนะคะฟังก์ชันต่างๆก็คือขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์เลยนะนี่โหมด อี วี ต่างๆทุกอย่าง Eco นะคะ Blind Spot Monitor นะก็คือครบหมดเลยคุณพี่ตัวหน้าจอนะคะติดตั้งหน้าจอ touch screen นะคะจากทางโรงงานนะคะติดตั้งหน้าจอ touch screen จากโรงงาน นะมีระบบต่างๆทุกอย่างคือครบครันเลยตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ Dual Zone นะคะปรับอิสระคู่หน้านะคะ สวยๆเลยค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้นะใครได้ไปคือคุ้มค่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะคุ้มค่าแน่นอน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะเนี่ยตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะปรับไฟฟ้า สวยๆโครงสร้างเดิมๆโรงงานนะคะพี่ดูเลยนะ โครงสร้างเดิมๆโรงงานน้องๆป้ายแดงค่ะนะคะน้องๆป้ายแดงจริงๆนะคันนี้นะ ไมล์หกหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะไมล์หกหมื่นกิโลเท่านั้นนะไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์ นะคะคุณลูกค้าดูเลย ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็เบาะหนังนะคะ ผิวสัมผัสดี เบาะเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็มีตัวแอร์หลังที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะคะ ท่านใดตามหารถนะคะตระกูลครอสอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับพี่นะ รถใหม่หกหมื่นรถมือเดียวเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะคะ ตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ นี่สวยงามเลยประตูด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะมาลองชมรถตัวจริงได้มาลองขับได้ที่บริษัทนะคะมาหาเอมมี่ได้นะมาหาเอมมี่ได้ตลอดเวลาเลยเอมมี่มาทำงานทุกวันเลยค่ะคุณพี่ ขออนุญาตค่ะดึงได้นะคะสำหรับตัว ก็คือตรงนี้นะเป็นที่สัมผัสเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะ สองชั้น พับเก็บได้ค่ะ พับเก็บได้เลยนี่ สวยๆเลยนะคันนี้ตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝาท้ายพี่ดูนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานนะน็อตเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับแน่นอนลูกค้าจ๋านะตัวเม็ดอาร์คเดิม นะคะเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะท่านใดสนใจก็เอาช่างมาลองชมได้เอามาลองขับได้เลยที่บริษัทค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด นะคะสำหรับจบไปแล้วนะคะสำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะคันนี้นะปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวนะคะรถบ้านมือเดียวนะราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคันนี้เรามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับตัวคอสีเทาฟ้านะหรือเทาดำคันนี้นะคะราคา เจ็ดสามเก้า ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะคะ มาดูคันนี้กันบ้างค่ะนะคะสำหรับตัว Top นะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะคะตัวรถปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะสำหรับในรุ่นอ่าในรุ่นในกลุ่มนี้นะคะก็ มีหลังคาซันรูฟมาให้นะคะนี่เลยหลังคาแก้วซันรูฟนะคะคันนี้น้ำไมล์ใช้งานเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะกับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคันนี้ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดสัญญานะคะตัวรถโครงสร้างเดิมไมล์เดิมตรวจสอบได้เลยนะคะพี่ตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light นะเหมือนกันเลยนะตัวไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะคะ นี่สำหรับท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะก็รีบได้เลยนะตัวนี้นะ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท เซ็นเซอร์รอบคันนะคะสำหรับตัวท็อปตัวนี้นะอ่ะตัวไฮบริดพรีเมียม นี่เลยนะคะ ตัวล้อนะคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานค่ะ ยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวยางเดี๋ยวเอมมี่ดูแลให้ใหม่นะ เดี๋ยวยางเดี๋ยวเอมมี่ดูแลให้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า ท่านใดสนใจนะคะ ต้องการอยากมาชมรถตัวจริงนะ มาหาน้องเอมมี่ได้ที่บริษัท เปิดทุกวันเลยค่ะ คุณลูกค้าเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นสตาร์ทให้ดู สตาร์ทแล้วค่ะนะ เป็นตัวระบบไฮบริดอีกเช่นเคยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะ ไมล์ใช้งาน สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กิโลนะคะ ตัวเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอจากโรงงานนะคะ มีระบบต่างๆก็คือครบหมดนะ แอร์ Dual Zone เหมือนกันค่ะนะคะ แยกอิสระคู่หน้า ช่อง Wireless Charge ก็มีมาให้ครบหมดนะคะ นี่เลยนะ อี วี Mode นะคะ Drive Mode นะคะ ก็คือมีครบนะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ มีกล้องหน้าให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวออปชันก็คือให้มาจัดเต็มแล้วนะคะ ก็คือป้องกันนะต่างๆทุกอย่างระบบความปลอดภัยสำหรับตัวท็อปคือมีมาให้ครบแล้วนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ป้องกันการชน ครบหมดเลยนะ ตัวหลังคาก็คือเป็นสลูปนะคะ เป็นหลังคากระจกนะ ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์ใครนะคะที่สนใจนะคะ รถ เอส ยู วี นะคะอย่างกลุ่มตระกูลครอสนะ อยากให้ลูกค้ามาลองชมรถตัวจริงได้นะคะ มาลองชมมาลองขับได้นะคะ ที่บริษัทนะคะ เปิดทุกวันเลยนะ ไม่มีวันหยุด มาหาเอมมี่ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เราเปิดทุกวันอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอกสารครบอนุมัติรับรถได้ภายในวันนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่มีบัตรเครดิตใช้งานมาเกินหนึ่งปีนะคะจัดได้เลยนะคุณพี่นะ รอรับรถภายในหนึ่งชั่วโมง เอมมี่จัดให้ได้ค่ะนะ พี่ดูเลยด้านในกว้างนะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างนะ ต่างๆทุกอย่างคือกว้างน่าใช้งานมากๆ ช่วงล่างดี ขับขี่นิ่มมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่พี่ดูตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝาท้ายนะน็อตไม่มีขยับ ฝาท้ายคือน็อตไม่มีขยับค่ะนะคะ เดิมๆนะ เดิมๆแน่นอนของหนูนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถนะคะ ไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนนะคะ book service ครบถ้วนที่หนูนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าตรวจพบเจอว่ารถเกิดอุบัติเหตุหนักนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะคะ เราไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนี้นะ ใครเต็นท์ไหนนะ ย้อมแมวนะคะ พวกคดโกงนะคะ อยู่ได้ไม่นานนะ และสคบเอาจริง ของเรานะคะ เปิดบริการมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะ ถ้าเราไม่ซื่อตรงต่อลูกค้านะคะ บริษัทเราเปิดมาไม่ได้นานถึง ยี่สิบสี่ ปีนี้แน่นอนค่ะ พี่ดูเลยนะนี่ รถสวยค่ะนะคะ รถสวยนะ รถสวยประวัติประวัติสวยแน่นอน ไมล์สามหมื่นนะคะ ไมล์ใช้งาน สามหมื่นกิโล ไมล์แท้ตรวจสอบได้นะคะ รถสภาพดีอย่างนี้นะ ให้ไวเลยนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ อยากครอบครองคันใดคันหนึ่งในคลิปนี้นะคะ อย่างเป็นตัวสีเทาดำนะคะ คันนี้นะเป็นตัว Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium สีขาวนะคะ คันนี้นะเป็นตัว Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จะเป็นตัวรองท็อป แล้วก็รุ่นท็อปนะคะนะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คือคันด้านซ้ายนะคะ สีเทาดำนะ อีกคันหนึ่ง แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทตัวท็อปนะคะ ทั้งสองคันเป็นปี ยี่สิบ ไมล์น้อยทั้งคู่เลยค่ะคุณพี่ ใครท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆ หรือ location ร้านนะคะ ก็ทักไลน์มาได้ ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีลิงก์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรให้ชัดเจนนะ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยคุณพี่นะคะ เข้ามาลองขับได้ มาหาเอมมี่ได้ คุณพี่เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เอมมี่อัปเดตรถสวยๆนะคะ มาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ